60 ปีกรมการพัฒนาชุมชน ร่วมสร้างสรรค์สังคมพึ่งตน มุ่งช่วยคนพ้นทางอับจน สร้างชุมชน มีสุขยั่งยืน
สวัสดีค่ะ นางสาวเกษรคำโยนักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการค่ะ หรือพัฒนากรรับผิดชอบตำบลเสริมซ้ายนะคะ วันนี้พาทุกท่านมาอยู่ที่นี่นะคะตำบลเสริมซ้ายตำบลที่มีความน่าสนใจในการใช้สารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะ ที่ได้รับคัดเลือกให้เป็นตำบลที่มีการใช้สารสนเทศได้ดีนะคะ มีความน่าสนใจแค่ไหนลองตามไปดูกันค่ะ
ตำบลเสริมซ้ายอยู่ห่างจากอำเภอเสริมงามประมาณ 12 กิโลเมตร มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ 204 ตารางกิโลเมตร แบ่งการปกครองออกเป็น 10 หมู่บ้าน ลักษณะของพื้นที่ตำบลเสริมซ้าย ส่วนใหญ่เป็นเนินเขาและภูเขาสูง จึงมีที่ราบสำหรับทำการเกษตรกรรมน้อย โดยพื้นที่ดังกล่าวเป็นที่ราบ ลาดเอียง พื้นที่ 35% ของพื้นที่ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก เช่น ทำนา ทำไร่ ทำการเกษตรหมุนเวียนผสมผสาน และการทำสวน มีอาชีพรองเป็นการเลี้ยงสัตว์ เก็บของป่าขายและรับจ้างทั่วไป นอกจากนี้ยังมีแหล่งน้ำที่เป็นต้นน้ำหล่อเลี้ยงคนในหมู่บ้าน ตำบล คือ ห้วยแม่ลา ห้วยแม่ตำ ห้วยแม่ยอน ห้วยแม่ฮัก ห้วยช้างฮัก และอ่างเก็บน้ำตามแนวพระราชดำริ ซึ่งเป็นแหล่งต้นน้ำ และเป็นแหล่งอาหารธรรมชาติให้กับราษฎรในตำบลเสริมซ้ายของเรามีความโดดเด่นอยู่ที่เป็นตำบลที่มีหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ และหมู่บ้านสัมมาชีพชุมชน ที่มีความพร้อมด้านสถานที่ และมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของประชาชนที่เป็นรูปธรรม ตำบลเสริมซ้ายมีการเริ่มดำเนินการจัดทำสารสนเทศตามกระบวนการขั้นตอน โดยมุ่งที่จะนำข้อมูลที่ได้ไปพัฒนาเป็นสารสนเทศเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต เริ่มจากคนในท้องถิ่นต้องรู้จักข้อมูลที่สำคัญของตัวเองก่อน และเผยแพร่ไปสู่ภายนอก เราได้ทำงานกันอย่างเป็นระบบ โดยมีขั้นตอนกระบวนการดังนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกคือการสร้างความรู้ความเข้าใจในการดำเนินงาน เพื่อวางแผนและเตรียมความพร้อมในการดำเนินงาน โดยมีกระบวนการและขั้นตอนดังนี้ 1. ประชุมสร้างความเข้าใจกับทีมงานสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ เพื่อวางแผนและเตรียมความพร้อมในการดำเนินงาน สารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตำบลเสริมซ้าย อำเภอเสริมงาม จังหวัดลำปาง 2. ประชุมสร้างความเข้าใจกับคณะทำงานขับเคลื่อน สารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตตำบลเสริมซ้าย เพื่อชี้แจงแนวทางการดำเนินงาน กำหนดทิศทางและแผนปฏิบัติการ ขับเคลื่อนกิจกรรมให้เป็นไปตามแนวทางที่กำหนด 3. ทีมงานสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลำปาง สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเสริมงาม ร่วมกับคณะทำงานขับเคลื่อนสารสนเทศตำบลต้นแบบ เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตตำบลเสริมซ้าย ดำเนินการขับเคลื่อนสารสนเทศตำบลต้นแบบตามกรอบแนวทางที่กำหนดไว้ร่วมกัน 4. สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเสริมงาม ประสานภาคีเครือข่ายในการพัฒนา บูรณาการในการจัดกิจกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในตำบลเสริมซ้าย เช่น การเพิ่มทักษะด้านอาชีพ การนำเทคนิค วิธีการและเทคโนโลยีใหม่ๆ มาใช้ในการประกอบอาชีพ ตลอดจนการส่งเสริมให้ประชาชน ประกอบอาชีพเสริมเพื่อเพิ่มรายได้ ซึ่งจะส่งผลให้คุณภาพชีวิตของประชาชนในตำบลเสริมซ้ายดีขึ้น ขั้นตอนที่ 2 การบริหารจัดการ โดยใช้สถานที่เทศบาลตำบลเสริมซ้าย เป็นที่ตั้งของศูนย์สารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต ซึ่งมีความพร้อมในด้านอุปกรณ์และเทคโนโลยี ที่จะสามารถสนับสนุนการดำเนินงานได้ ในการดำเนินกิจกรรม มีผู้นำชุมชนทุกหมู่บ้านในตำบลเสริมซ้าย กลุ่ม องค์กรต่างๆ ภาคีเครือข่าย ในตำบลเสริมซ้ายเข้าร่วมประชุม ทั้งนี้มีการแต่งตั้งคณะทำงานขับเคลื่อน สารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตำบลเสริมซ้าย อำเภอเสริมงาม จังหวัดลำปาง เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนงาน ขั้นที่ 3 การวิเคราะห์ข้อมูล และการจัดทำแผนพัฒนาตำบล มีการนำข้อมูลจปท.ข้อมูลกชช.2 ค และข้อมูลการพัฒนาตำบลที่เกี่ยวข้อง มาทำการวิเคราะห์ โดยใช้โปรแกรม CIA ผลจากการวิเคราะห์ร่วมกัน โดยใช้ข้อมูลโปรแกรม CIA ปรากฏผลภาพรวมของตำบลทั้ง 5 ด้านดังนี้ อันดับที่ 1 ด้านการแก้ไขปัญหาความยากจน อันดับที่ 2 ด้านการพัฒนาด้านอาชีพ อันดับที่ 3 ด้านการจัดการทุนชุมชน อันดับที่ 4 ด้านการจัดการความเสี่ยงชุมชน และอันดับที่ 5 การจัดการชุมชน ดังนั้น ประเด็นปัญหาที่ต้องดำเนินการแก้ไขเป็นอันดับแรกคือ ด้านแก้ไขปัญหาความยากจน และในเวทีประชุม ได้วิเคราะห์ประเมินผลการพัฒนา สรุปบทเรียนและค้นหาแนวทาง วางแผนกิจกรรมการดำเนินงานร่วมกัน เพื่อพัฒนาต่อยอด ส่งเสริมกิจกรรมหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง โดยการปลูกผักสวนครัว บริโภคในครัวเรือน เพื่อให้ประชาชนลดรายจ่าย พออยู่ พอกิน พอใช้ พอร่มเย็น เพื่อความมั่นคงทางอาหาร และสามารถพึ่งตัวเองได้
การพัฒนาตำบลนะฮะจะต้องใช้ ข้อมูลนะฮะใช้ ข้อมูลต่างๆที่ เราจะต้องนำมาประกอบ ในการ มาจัดทำแผนพัฒนานะฮะในด้านต่างๆข้อมูลที่ได้มาจาก สำนักงานพัฒนาชุมชนนะฮะ อย่างเช่นข้อมูลจปฐ.ปช2ค นี่คือข้อมูลที่สำคัญที่เรา ได้นำมาใช้ร่วมกับ ในการจัดทำแผนพัฒนาของตำบลเสริมซ้ายนะฮะ ซึ่ง จะได้แก้ปัญหา ของชาวบ้านได้ถูกจุด นะ ได้ส่งเสริม ให้ ชาวบ้าน นะได้ มีพัฒนาการมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะฮะนี่คือ ข้อมูลที่เรา นำมาใช้ในการประกอบ ในการพัฒนาตำบลเสริมซ้ายครับ
นอกจากนี้ตำบลเสริมซ้ายยังได้ประชาสัมพันธ์ข้อมูลกิจกรรม สถานที่สำคัญต่างๆ ผ่านเว็บไซต์และเฟซบุ๊กของเทศบาลตำบลเสริมซ้าย และยังมีหน่วยงานภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องในการพัฒนาตำบลอย่างเช่น ศูนย์ศิลปาชีพบ้านแม่ตำ ที่มีการประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์ที่สวยงามของศูนย์ศิลปาชีพ เพื่อให้ประชาชนเป็นที่รู้จัก ตลอดจนกลุ่มโอท็อปกลุ่มอาชีพ ที่มีการใช้เว็บไซต์และสื่อประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ในการขายของขายผลิตภัณฑ์ผ่านระบบออนไลน์อีกด้วย เช่น กลุ่มวิสาหกิจผ้าฝ้ายปั่นมือย้อมสีธรรมชาติ บ้านนาเดา มีเฟซบุ๊ก คือตูบแก้วมา ทั้งนี้เพื่อเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์กิจกรรม และการขับเคลื่อนงานกิจกรรมต่างๆ ในพื้นที่ หมู่บ้าน ตำบล ให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง สามารถสร้างการรับรู้และบอกเรื่องราววิถีชีวิต ความเป็นอยู่ ภูมิปัญญา วัฒนธรรม และประเพณีที่ดีงามของตำบลเสริมซ้าย ให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น
เป็นอย่างไรมั่งคะการจัดทำสารสนเทศตำบลต้นแบบเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตปี 2565 ของตำบลเสริมซ้าย เห็นไหมคะ ว่าข้อมูลสารสนเทศสามารถที่จะนำมาพัฒนาคุณภาพชีวิตของชาวตำบลได้จริง เนื่องจากการร่วมมือของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนค่ะ ร่วมกันคิด ร่วมกันทำแล้วก็นำข้อมูลกลับมาใช้ให้เป็นประโยชน์ที่สุด เห็นไหมคะ นี่คือสิ่งที่ภาคภูมิใจของที่สุดของชาวตำบลเสริมซ้ายนะคะ ซึ่งหากว่าทุกท่านจะมาเยี่ยมชมตำบลเสริมซ้ายนะคะ พวกเรายินดีต้อนรับ แล้วก็ขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนมากนะคะ ที่มอบโอกาสให้พัฒนากรตัวน้อยๆได้ขับเคลื่อนงานที่ดีๆ อย่างนี้นะคะ ขอบคุณจากใจสวัสดีค่ะ